ณ ช่วงหนึ่งในประวัติศาสตร์ อาหารลึกลับนี้เกิดขึ้นไม่ใช่แค่ในเอเชีย แต่ปรากฏขึ้นในยุโรปด้วย เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงกัน ใครเป็นคนแรกที่ริเริ่มทำอาหารเส้นผอมๆยาวๆนี้ และมันกลายมาเป็นอาหารโปรดของมวลมนุษย์เมื่อหลายพันปีก่อนได้ยังไง ว่าแล้วดิฉันก็ไปที่ภัตตาคารในปักกิ่งเพื่อหาคำตอบเหล่านี้ ในประเทศจีนนั้นมีอาหารประเภทบะหมี่กว่า 1,200 ชนิด มันมีมากมายหลากหลายจนคุณนึกไม่ถึงเลยล่ะ